สวัสดีครับวันนี้มานำเสนอเกม Adventure Island ของเครื่อง Famicom นะครับ ใครเคยเล่นบ้าง เป็นเกมเดินลุยนะครับ แอคชั่นเดินลุยสนุก A กระโดด B วิ่ง คล้ายๆมาริโอเลยครับ เก็บผลไม้ เก็บไข่ได้ของนะครับ ก็สามารถปาได้นะครับ เป็นค้อน ห้ามโดนศัตรูนะครับ หินก็ห้ามโดน พลังชีวิตเราอยู่ด้านบนนะครับ มันจะลดลงเรื่อยๆ เราต้องเก็บผลไม้นะครับ ถ้าแถบพลังหมดก็ตายนะครับ เกมนี้ไม่มี continue นะครับ แต่เดี๋ยวเรามีบอกสูตรวิธีการ continue ได้นะครับ ปึ๊บ มันจะให้มาสามชีวิตนะครับ หมดสามชีวิตก็คือ con ไม่ได้เลย แต่เรามีวิธีนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำท้ายคลิปนะครับ อันนี้เรามาเดินเล่นให้ดูก่อนนะครับ สเก็ตบอร์ด กดถอยหลังเบรกได้นะครับ ให้มันช้าลงได้ เดินหน้าก็เร็วขึ้นนะครับ ใครไม่ชอบก็ปล่อยตายไปครับ อาวุธขั้นที่สองก็จะเป็นไฟนะครับ ไฟก็สามารถยิงหินได้ เกมนี้ต้องขยันยิงหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะมีของซ่อนอยู่นะครับ เพราะหินทำลายได้นะครับ ถ้าเป็นไฟ ลุยลุยลุยถ้ายิงแล้วรู้สึกติดๆอย่างนี้นะครับ แสดงว่ามีของนะครับ ยืนรอนิดนึงนะครับ เป็นทางลับนะครับ ขึ้นไปเก็บของได้ ไป เป็นโบนัสสเตจนะครับ ลุย ลุย มีหัวหน้าฉากด้วยนะครับ เกมนี้ก็สามารถมีหัวหน้าฉากเดินลุยได้นะครับ ขยันยิงหน่อยนะครับ จะมีของซ่อนอยู่ ยิงแล้วรู้สึกติดๆแสดงว่ามีของซ่อนอยู่นะครับ ระเบิดหินได้ ดูพลังด้วยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อย่างนี้ ลองไปกระโดดครับ จะมีขายซ่อนอยู่ครับ อันนี้ M มิว ก็คือพลังเต็มนะครับ กบยิงสองที ระวังด้วยนะครับ วิธีการ continue ได้ตลอดนะครับ อยู่ท้ายฉากหนึ่งครับ ก่อนถึง G ก่อนเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ กระโดดครับ จะมีไข่หนึ่งใบนะครับ จะเป็นรูปผึ้งนะครับ ฮัสสัน เก็บเลยครับ เรียบร้อย หลังจากนี้เราก็สามารถ continue ได้ตลอดนะครับ ใครเคยเล่นนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ เล่นจบไหมเล่นถึงฉากไหนนะครับ ปกติเกมนี้เราหมดสามตัวก็ game over นะครับ ไม่สามารถ con ได้ อันนี้เมื่อกี้เราเก็บผึ้งมาแล้วนะครับ ก็สามารถ con ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราเล่นให้ดูฉากคร่าวๆก่อนนะครับ ฉากมีหลากหลายเลยครับ อ่ะแกงตายป้า เริ่มมาจะให้สามชีวิตนะครับ ก็เหลืออีกสอง เรียบร้อย อ่ะ มาดูกันครับ ครับ จะ con ไม่ได้นะครับ กดปุ่มขึ้นหรือลงหรือซ้ายหรือขวาก็ได้ครับ แล้วกดสตาร์ทครับ ก็สามารถต่อที่ area หนึ่งขีดสองได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเริ่มหนึ่งขีดหนึ่งนะครับ ตายฉากไหนก็เริ่มที่ฉากนั้นนะครับ สามารถ con ได้ตลอดนะครับ จะกดปุ่มขึ้นค้างไว้แล้วกดสตาร์ท หรือกดปุ่มลงค้างไว้แล้วสตาร์ท คือกดปุ่มทิศทางครับ ข้างใดข้างหนึ่งแล้วกดสตาร์ทนะครับ ตอน game over เดี๋ยวเราลองเล่นให้ดูนะครับ ปึ๊บ มาฮะ ลืมเก็บไข่เลย เกมนี้ก็เน้นโดดหน่อยครับฉากนี้เรียบร้อย อ่ะอีกหนึ่งตัวปึ๊บปุ๊บ กดปุ่มทิศทางค้างไว้นะ ข้างไหนก็ได้นะครับ แล้วก็กดสุ่มสตาร์นะครับ สามารถ con ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดู เกมสนุกฉากน่ารักน่ารักนะครับ ก็กดซ้ายค้างไว้กดสตาร์ท อ่า เอเลยหนึ่งขีดสอง โอเคนะครับ เล่นเกมให้สนุกมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ ขอบคุณครับ